คุจะพาครูออจะพาน้องเจนไปเบิงอุโมง์ลึกลับอยู่ที่ประเทศไทยใจกลางเมืองกรุงว้าวอยากเบิงเนะมน่าสนุกอยากเบิืมนทุกคนเนาะก่อนอื่นกับข้ออนุญาตเนาะช่องของของหม่ตามภาษาตูเบาเอ้โบเมนตามภาษาเบาตูชาแนลอ๋อ พร้อมที่จะไปชุ่มละโบไปไปเบ่งน้ำกันเนาะทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องของคุูโอเนาะเป็นกำลังใจให้คเด้นเนาะชุมโฆษณาเนาะให้จบเนาะทุกคนโอ้โหโอ้นี่กดชิมาชิวาเลยว้าวแสงไฟโอ้โหโอ้อันนี้คอยู่ในห่าง วอุโมงลึกลับอยู่ในอุโมงมีอุโมงเมียนบันไดเลื่อนเมียนอ้อห้ามสุดโอ้ืสุดขีดสุดขี่หน้ารังการมากสวัสดีครับโอ้วันนี้ผมอยู่หน้าเซนทันเอ็มบาซีคะเป็นรายงานคือเป็นรายงานที่ทันสม เดินไปดูบรรยากาศน้ำน้ำที่เดินไประหว่างเชื่อมต่อระหว่า,ง,างเซ็นทันเอ็นพาสซีกับเซ็นทันเอ็มรัสซีเซ็นทันเมื่อกี้ยังจำได้เดี๋ยวติดตามรับชมไปพร้อมกันแล้วกันนะครับว่าสวยงามขนาดไหนตรงนี้ก็เป็นต้นคริสต์มาสเขาจับคริสตลแโอ้ยอยู่ในเมื่อกี้คือแบบเขาจับแบบเหมือนเหนคือเลย สวยวันคลิสนัดโอ้งาวมาวโอ้น่ารักจังน่าเห็นเป็นใบจุโอ้ปกติจะเป็นเป็นใบธรรมดาแอเจแ่เขาเขียวอารซี่เอาดอกซี่มาใส่ดอกไบซี่ก็หนาดอกไฟซี่มาทุกคนคอมเมนต์บอกครัวเลยไฟแสงซี่แบบ ดอกไฟซี่จีบอ่ะคอมันเดินไปอู่บรรยากาศะครับชมบรรยา้อมันมันใ้สวยขนาดนี้อือูอีกอเค รํางการชุดเอออันนี้ตึกนี้งามตึกงามเนี่ยบนถนน1ชั้น2ชั้น3ชั้นอยู่วันนี้มี3สั้น4ชั้นเี่ยโอมีใต้กินอีกบเย็นเลยโอ้ตึกอันนี้เ็นมัจอใหญ่โอ้สวยสะอาดงาม c h ้ n แนวสวยสะอาดงาน าสาดงามตากว่าน้าอยู่เนอะขอบเบิงแบบมันน่าไปกว่าครัในชีวิตอยากไปเฮ้ยตาวต่างชาติิ่สนนะต้งใวลาสินส โอ้รถรถติดเลยอัน uh. น uh ี้รถแท็กซี่อยู่ประเทศไทยเดินทางสะดวกสบายมีรถไล่ไล่เบลให้บริกันรถตุ๊ิด อันน oh, mm ี hmm. oh, mm ้ค hmm. mm ือบไปเที hmm. <laughs> oh, mm ่ยวน่ะมันเป็นโมเดลพราะเเคยเห็นแบบมีสร้มากอนอบหมดทั้งถนนเลยเนาะหมดเชนทางนี้มีแตเชื่อมต่อดตุ๊กตุกเช้่ทางชิดลมเชื่อมทันชิดลม บึงร <iendo> <monkeys> <cko disgu ised swear> ิประยับดอกไฟซี่ดอกไฟซี่ทุกคนฮะนี่ไอ๋อเซนชันเอ็มบราซิลี่นีจะเป็นสกายวอล์คขึ้นไปว้าสกายวอล์คขึ้นยง ยังบฮอร์ดเเซนทันเอ็มบัสซี่กับเซนทันชิดลมอ๋อเซนทันเอ็มบัสซี่กับเซนทันชิลมติกันมกันนะครันสิโ่มันได้เลื่อนอ๋อได้ยางไล่เนาะเอยสะดวกสบายนิสัน ขั้นใดอันนี้ก็ได้ขึ้นขันใดบขยักถ้าบขยักขึ้นบันไดเลื่อนเก็บขยักออกกำลังกายเนีนบันไดเลื่อนนี่ก็สบายมีความปลอดภัยสูงสุดเด่นบึงเขาใส่อันนั้น๋อ้ไฟแสงสีไปดูใกล้จะถึงแล้วนะครับโอ้อ, <c oughs> อันนั้นประตูบนดาไฟแสงสี <c oughs> ว้าว อีกแล oh, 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 ้ว oh, บ oh, ันไดเลื illing, red, box, this. <this ่อนอีกแล้วบันไดเลื่อนโอ้โหน้องเจนถึงดับโอ้โหั่อนลืลึบบันไดเลื่อนประเทศไทยบอสมดับชมดูน้องเจนเจนเคยขึ้นบอบันไดเลื่อนเคว้าทุกคนเจนเคยขึ้นบันไดเลื่อนใครอยากให้น้องเจนไปขึ้นบันไดเลื่อนแดนยกมือคอมเมนต์บอกเดีอยวนี้ อยากให้น้องเกฑนอยากเห็นน้องเกฑนไปขึ้นบันไดเรื่องโอ้โหโคตรสวยอะลังคาะอันนี้คือเขาจัดแบบวันคริสต์มาสเลยแบบมันเป็นแบบตะขอบโอ้โหงามสุดโอ้โหยากไป ซ้ำกับเด็กหน่อยไม่ยักไปปาดขนไล่<ม>เนี่ยเจนถ้าไปเข้าวันนี้ผู้ทางอ,อ,อ้อมปะผู้ทางอ,อ้อมอ่อันนี้อาจจะยังบู๊ <c oughs> บู๊ทางออกเลยแล้วเนาะ<ม>คนกันไล่อุ้ยบันไดเลื่อนอีกแล้ว<ม>อ๋อเจนบูง<ม>อันนี้คือแบบลงไปแบบอือ สวยงามสุดนี่อ้คิดแล้วต้องเป็นเรนนี่คิดแล้วต้องเป็นเรนนีงามคิดมามันอยู่ต่างประเทศรวมเนประเทศไทยเมียนอ๋อบอกคิดแต่ว่านี่เป็นประเทศไทยไรนี่ประเทศไทยทุกคนในอุโมงค์ได้นี่ชั้นใต้ดินเหรอนาะได้ยินไอ้พูดว่าอุโมงค์อุโมงค์ลึกลับ ว้าวโอ้มีผู้ใดจะโบไทยบูมีผูใ้ใดจะบจับซึ่ซับไทยคลิปไทยโห เห็นไหมเห็นบ่เห็นยังบ่เห็นบ่เห็นยังเห็นยังเห็นยังนี่นะมันไดเลื่อนเห็นมันไดเลื่อนอีกแล้วทุกคนอยากอยให้น้องเจนไปขึ้นไปขึ้นบันไดเลื่อนลองขึ้นบันไดเลื่อนบึ้งนี่โซอันอันนี้ทางลอ้ทางขึ้นความทันสมัยของประเทศไทยอันนี้ชอบขึ้นตรงตีนนากลัวแม่ มันได้เรื่องนี่น่ากลักกวอุ้ยอยากเห็นน้องเจนไปขึ้นบันไดเลื่อนได้จะเห็นนันน้องเจนจะเป็นตัได้นเนาะโอ้ยคิดจะพาไปออกเลยพิมพ์ตอนพาพิมพ์ไปเที่ยวขึ้นบันไดเลื่อนยวนเชียงไฮ้นะพิมพ์ยานบันไดเบาขั้นพิมพ์เลยทุกคนท้าผู้ใดท้าผู้ใดอยากเห็นก็ไปกดมืงย้อนล่างก็ได้คลิปย้อนล่าง ไปเที่ยวเชียงไฮงบเอฟซีฝั่งไทยนี่แหละคนให้งบมาแล้วฟัพาน้องพิมพ์ไปเที่ยวอ้าวทะลุยูนิคแล้วมีบันไดอีกอันนี้บดแมนแต่อันเก่ายุ่ใส่โอโมดอ้าหมดอุ้ยกำลังเพลินกำลังสนุกต่อไปเลยหมดแล้วกำลังมวนกำลังเพลินเนาะ งามสะอ่อนถึงได้ทุกคนประเทศไทยคนไทยเนาะอืมโชค<บ>ดีนาะคน<ด>ไทยแบบนะฮ<ๆ>ประเทศคือเนาะสะอาดงามตาน่าไปเที่ยวเนะเห็นมันเฮดให้เฮาแบบวิวยุทธายตาหรือแบบมันมีแบบความอลังการความสดใสแล้วเข้าติดแบบไฟใน้นอยๆน้อยเห,ห็นมันมันจะสว่างแบบ เวลาเขาไปมันจะแบบ,บสว,ว่างเมนสว่างหมดทุกอย่างเขาแบบแบบมันบกคาสายตาเลยเขาต้องเดบบึงเบบึงอะไก็หฮงอันเข้าไปยูนในหันแม่นินแนวแบบดึงดูดสายตาให้อยากเข็นไลยสิ่งลลยอย่างบ่แบมนแต่อดอกไฟที่เข้าประดับเนาะหรือว่าอันที่เข้าประดับเวลาเขาไปเทียวแบบบันธรรมดานาะก็คือการน้องเจน ประเทศไทยนี่มีสิ่งที่ว่าดึงดูดให้เฮาไปแล้วแบบติดใจนะผู้ใดไปแล้วก็ยังอยากไปอีกนะประเทศไทย<อ>คือยกตัวอ,อย่าง <c oughs> อันนี้ฮ<อ>ู้ตัวเองเลยทุกคนจึงกล้าบอกนะจึงกล้าอันเว้าออกมาว่าเออเฮาไปประเทศไทยแล้วมีความรู้สึกแนวใดคือตามที่คโอเนาะได้ไปเนาะความรู้สึกของพวกคือไปเห็นแล้ว บางคนเข้าไปแล้วไปเธอเดียวกับพ่อนะ่แม่น่ะไปเที่ยวเอยไ้เห็นเนี่ยเธอเดียวกับพ่อแต่สําหรับคูณโอนี่ได้ไปเห็นแล้วยากแห้งยักก็ไปไปอีกได้เห็นแล้วกัย่งงยักเห็นอีขนาดทุกคนสําหรับครูโอเนะที่มีต่อประเทศไทยนะที่ไปเที่ยวประเทศไทยคือกรุงเทพแล้วก็หลายหล่บอนหลาย,ลาย,ลายาสถานที่อยากเห็นน้องเจนขึ้นบันไดเลื่อนนี่ทุกคนบงสถาน,นาการณ์ตอนนั้นนะ คิดจินตนาการน้องเจนจะเป็นคือน้องพิมพ์โมไปขึ้นบนไดเลื่อนนะถ้าเป็นนอนไดจี้ย่านโมจะขึ้นขึ้นเป็นโมหวังว่าสิบโย่านคือพิมพ์หวังว่าสิบโย่านคือพิมพ์พิมพ์ปวดเกือบุนพ <c ười> ยอกทุกคุเอ๊อคือว่าเมนก็อยู่ในคลิปแต่บบทันในท่ายือว่าท่าย์วะพิมพ์ยา่แยาแทย่างมา <c ười> คลิปที่วานตอนนั้นครูโอเอาลูกศิษย์ของครูโอไปเที่ยวน้ากันซ้มคนซีทางครูโอคือพาลูกศิษย์ไปซ้คนแล้วก็ซีทางครูโอแล้วก็ห้าทางซูเฟอร์รถมีซีคนเราแบบมีงบเอฟซีฟังไทยนี่แหละให้งบมาเนาะทุกคนแล้วก็ครูโอกบพาให้น้องๆไปเที่ยวคืองบ เอฟซีเพื่อนผู้ใหญ่เจรุญทางฝั่งไทยเพื่นให้งบมาลักอ่ะให้ครูโอพาลูกศิษย์ไปเที่ยวทัศนะอ่าไปเที่ยวรมประเทศไทยเมืองไทยว่าเป็นยนดใดฮะนะดินี้กัความคิดกัอยักพาลูกศิษย์ไปเบิง่งเนาะความเจริญความทันสมัยอยู่ประเทศไทยเราอยากให้ลูกศิษย์ของครูโอได้ไปเห็นไปสม แดีว่าคือว่าอะไรทุกคนโบมีงบโคอบมีงบแม่แต่โคดยังเอาตัวเองบปนรถแล้วทุกมือนี่ชาวงบอยู่ใส่พาลูกศิษย์ไปเที่ยวถ้าโบมีงบจากเอฟซีฝั่งไทยโคอกับบริพาลูกศิษย์ไปเที่ยวน่ะเราโคอก็ต้องขอบคุณเอฟซีหรือว่าผู้ใหญ่ใจบุญทั้งฝั่งไทยไล่ๆเนาะที่ให้งบที่ผ่านมาเนาะให้ลูกศิษย์ได้ไปเห็นในหลายสิ่งหลายอย่างอยู่ที่ประเทศไทยพิมพ์เออจนยักว่าอย่าง อความฟันฟันคือยอยากอยากไปอยากไปแบบไปเฮดเวียกอยู่หันไปเฮียนแล้วก็ไปเทีย่ยวแบบมันเป็นบรรยากาศท<อ>ี่ดีความฟันของน้องเจนคืออยากไปเทีย่ยวประเทศไทยอ,อ,อยากไปเฮ็ดเวียกอยู่ประเทศไทยอ๋อแล้วอยากไปเทีย่ยวว่ตอนนี้อยากไปอยากไปสุดๆเลยเด้อน่นัน เขาเห็นอยู่ในคลิปแล้วเขาเขาสึกว่าอยากมีโอกาสแบบได้ไปบึงตัวจริงไปเที่ยวไปบึงตัวจริงเขอให้ความฝันของน้องเจนเป็นจริงเ้อสาธุไหมสาธุแล้วสาธุขอให้น้องเจนได้ไปถ้าว่าลูกศิษย์ขอเนาะได้ไปแล้วกะนในอนาคตได้ดีขออดีใจเนาะสำหรับ คลิปนี้เนาะทุกคนถ้าคุออว์บอลใดผิดพลาดประการใดคุออว์ต้องขอโทษขออภัยเนาะทุกคนสามารถต่ำนิดิชมครูออร์แล้วกันน้องเจนใดเนาะฝากทุกคนเป็นกําลังใจให้ครูออร์ด้วยกันกดติดตามเป็นกําลังใจเนาะคอมเมนต์อ่าคอมเมนต์เดี๋ยวครูครูออร์แล้วกันน้องๆที่ได้ไปอ่านเนาะลูกศิษย์ครูออร์นี่มักอ่านภาษาไทยมักอ่านคําแนะนําคําบอกซ่อนของพี่ๆเอฟซีเพื่อนว่าจึง ซึ่งบางคําจะอ่านไม่ออกแต่ก็แบบพยายามชแบบพยายามแบบท้ามพิมพ์เท่านี่นี่หว่าพยายามพยายามแบบอ่านเถิจะสนับสนุนช่องของคุอโดยการบอกกดคำโฆษณาด้วยทุกคนขอขอบคุณทุกกำลังใจเนาะสำหรับเนี่ยหัตองกับคาว่าเซะใบดีพบกันคลิปหน้าด้อคลิปหน้าจะตื่นเต้นสำหรับใคติดตามสุ่มใบน้ำกันทงกิดตามท่านติดตามทุกคนอาจจะพลาดคลิปอย่างสักอย่างเถีย โอเคไปคลิปต่อไป